ที่นี่รายการประชาชน สามจุดศูนย์ วันนี้เสนอตอน ทีวีสามสี ตอนนี้เนี่ยเปิดดูทีวีใน ทีวีดาวเทียมหรือฟรีทีวีทั้งหลายเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันมีทีวีที่มีเฉดสีของตัวเองอย่างชัดเจน ก็ต้องบอกนะครับว่าการมี เอ เอส ที วี เนี่ยมันทำให้เกิดทีวีจอเหลืองขึ้น นะครับหลังจากนั้นเนี่ยพัฒนาการของทีวีจอเหลืองใน ช่อง S ช่อง เอ เอส ที วี เนี่ยก็เริ่มมีอีกปีกหนึ่งเพื่อมาคานกัน ตอนนั้นก็เป็นแนวความคิดเรื่อง People Channel เลยใช่ไหมครับ พี ที วี อ่าถ้าจำกันได้นะสมัยก่อนคุณวีระคุณจตุพรนะครับคุณณัฐวุฒิ ก็มาช่วยการผลักดัน People Channel นะครับ พี ที วี หลังก็แสดงอย่างนี้ หลักการก็คือว่าพอมันเกิดโหมดการต่อสู้ทางการเมืองอยู่อย่างดุเดือดแล้วเทคโนโลยีการสื่อสารเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องมือสำคัญนะครับ สมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาจะยึดอำนาจกันเนี่ยไม่ต้องสมัยก่อนละสมัยนี้ก็เหมือนเดิมเดี๋ยวคราวหน้าก็แบบนี้แหละฮะถ้ามีนะครับหมายความว่าถ้ายึดอำนาจกันเนี่ยการต่อสู้กันก็จะต้องต่อสู้กันในการกลุ่มสภาพการรับรู้ข่าวสาร เตารถถังเนี่ยเข้าไปยึดสถานีวิทยุโทรทัศน์ก่อนนะครับอันนี้เป็นหลักการแรกเลยนะครับหรือไม่อย่างนั้นเนี่ยฝ่ายต่อต้านก็จะต้องสามารถสร้างวิทยุ นะครับของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยสามารถส่งสัญญาณออกมาสมัยก่อนเนี่ยมันมีวิทยุคลื่นสั้นนะครับคนสมัยนี้ไม่เข้าใจแล้วมันคืออะไรนะครับมันจะเป็นวิทยุคลื่นสั้นซึ่งจะถูกส่งสมัยก่อนในยุคที่มีความขัดแย้งทางลัทธิทางการเมืองเช่นสมัยยุคของคอมมิวนิสต์อะไรเงี้ยนะพคทในประเทศไทยอะไรเงี้ยเขาจะมีวิทยุคลื่นสั้นเนี่ยยิงออกมาจากประเทศจีนนะครับอยู่ในลาวมั่งนะครับเขาก็ส่งสัญญาณยิงไกลมาเลยครับแล้วก็วิทยุแต่ก่อนวิทยุทรานซิสเตอร์เนี่ยมันจะมีช่อง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ใช่ไหมครับแล้วก็จะมีอีกอันนึงที่เป็นแบบสำหรับวิทยุคลื่นสั้น ก็สามารถที่จะรับฟังนะครับการออกอากาศของฝ่ายต่อต้านรัฐบาลในช่วงเวลานั้นเนี่ยได้จากวิทยุคลื่นสั้นกันก็แปลว่าการสื่อสารเนี่ยเป็น เป็นเครื่องมือสำคัญนะครับในการที่จะต่อสู้กัน นะเอ่อจริงๆเนี่ยไอ้ที่รถถังไปยึดไปยึดสถานีวิทยุโทรทัศน์เนี่ยต้นตำรับเลยจริงเนี่ยก็คือการปฏิวัติบอลโชวิกนะครับในรัสเซีย นะครับ ในสหภาพโซเวียตนะครับที่ บอลคณะบอลชวิตเนี่ยนะครับพรรคบอลชวิตเนี่ยที่เขาไปยึด สถานี สถานีอะไรฮะไปยึดไอ้โครงข่ายโทรศัพท์ โทรศัพท์นะครับที่เอาไว้ใช้สำหรับการสั่งการกันนะระบบสื่อสารทั้งหลายของรัฐบาลในช่วงเวลานั้นก็ถูกคณะบอลชวิตเนี่ยเข้าไปยึดคือกลุ่มสภาพแบบนั้นได้เสร็จปุ๊บเนี่ยทำให้เขาสื่อสารกันไม่ได้รัฐบาลในตอนนั้นก็เรียกว่าไม่สามารถสื่อสารกันได้สุดท้ายก็ค่อยๆปิดล้อมแล้วก็ชัยชนะที่สุดแม้ว่าตัวเองจะมีกำลังน้อยกว่า แต่ว่าทำให้การสื่อสารของเขาทำไม่ได้ มันเป็นหนึ่งในวิชาการการยึดอำนาจกันเลยนะครับหลังจากนั้นเป็นต้นมาไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ยที่ทำการยึดอำนาจเนี่ยเขาก็จะเข้าสู่ตำรานี่แหละครับจะต้องเอารถถังเนี่ยเข้าไปยึดวิทยุโทรทัศน์สถานีวิทยุโทรทัศน์นะครับแต่ว่าไปรษณีย์ไม่มีใครไปยึดนะครับแต่ว่า ยึดวิทยุโทรทัศน์เป็นหลักช่วงหลังก็ไปไปยึดไอ้นี่เลยครับไอ้อะไรนะการปฏิวัติล่าสุดนี่มันมีจานดาวเทียมใช่ไหมครับก็ไปไทยคมด้วยเอ่อไปที่ตึกการสื่อสารแห่งประเทศไทยด้วยซึ่งเป็นศูนย์กลางของการส่งพวกอินเทอร์เน็ตอะไรทั้งหลาย นะครับเอ่อเวลาในอาหรับสปริงนะครับหรือหลายๆประเทศที่เกิดปัญหาสถานการณ์ทางการเมืองขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะมีการตัดเว็บไซต์นะครับตัดการเชื่อมต่อต่างประเทศมีการบล็อกเว็บไซต์ใหญ่ๆเช่นเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับเรื่องโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter หรืออะไรทำนองนี้ เอาเป็นว่า เกริ่นซะไกลใช่วันนี้นะครับ เอาเป็นว่าอย่างนี้ครับเอาเป็นว่าไอ้ระบบการสื่อสารการต่อสู้ทางการเมืองเนี่ยแล้วก็การสื่อสารกันเนี่ยมันทำให้แต่ละฝ่ายพยายามจะยึดกลุ่มความได้เปรียบ นะครับในการต่อสู้กันและการต่อสู้ตรงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่การเอาอาวุธเข้าไปต่อสู้เท่านั้นแต่ว่ามันเป็นการต่อสู้กันในเชิงข้อมูลข่าวสาร นะครับแล้วมันก็จะพยายามปิดกั้น ปิดกั้นอีกฝ่ายหนึ่งไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยพูด นะครับเวลาเขารบกันก็ทำแบบนี้เหมือนตอนสอชจำได้ไหมครับตอนรัฐบาลอภิสิทธิ์เนี่ยก็ปิด ทีวีดาวเทียมวิทยุชุมชนของปีกฝ่ายเสื้อแดงนะครับแล้วก็ทำเป็นทีวีพูลเลยครับทุกช่องเลิกดูละครนะมาดู เสไก่อูดีกว่า <laughs> นะครับกับคุณอี้แทนคุณก็เปิดทีวีมาก็เจอแต่สองคนนี้แหละจ้อกันอยู่หน้าทีวีนะครับก็ออกมาพูดนะครับเป็นการสู้รบกันทางข้อมูลข่าวสารแต่ว่าโอ้โหคุณรัฐบาลพิสิทธิ์นี่เขาแจ๋วนะเวลาเขาเลือกเลือกคนเนี่ยดูอย่างเสไก่อูเนี่ยก็ดูดีใช่ไหมครับดูแบบอือหือ นะถึงขนาดเป็นนายแบบลงปกนิตยสารนะครับคุณอี้เนี่ยก็เป็นเอ่อเรียกว่าคนอยู่ในวงการบันเทิงนะครับพูดจานี่หวานหวานนะครับแล้วก็มาใช้ทีวีในการสื่อสารทำงานทางความคิดคือเขาไม่ได้เอาแบบนายทหารดุดุนะครับเสียงแบบโอ้แบบ กล้าวออกมาแต่ว่าใช้ลักษณะของการวาทกรรมในการโน้มน้าว ความคิดของผู้คน นี่เป็นศิลปะ สมัยใหม่นะครับในการที่จะใช้ในการชักจูงความคิดทางการเมืองของประชาชนนะแต่แน่นอนคือเขาต้องปิดปากฝ่ายตรงข้ามก่อน พอปิดปากเสร็จแล้วก็พูดฝ่ายเดียว นะครับพอพูดฝ่ายเดียวเสร็จก็ใช้เทคนิคการโน้มน้าวกันประมาณนี้ แต่โอเคไอ้นั่นมันก็ช่วงเวลาหนึ่งนะครับที่มีการต่อสู้ทางการเมืองในช่วงเวลาที่ล่อแหลม แต่ว่าชั่วโมงนี้ มันบรรยากาศมันกลับเข้ามาสู่ไอ้กระบวนการเลือกตั้งอยู่กระบวนการประชาธิปไตยเนี่ยแล้วมันก็ไม่มีกฎหมายอะไรพิเศษไม่ได้อยู่ในช่วงของเรียกอะไรไอ้การบังคับใช้พวก กฎอัยการศึกหรือพรบพรกฉุกเฉิน นะทุกฝ่ายก็มีพื้นที่ของตัวเองสถานีโทรทัศน์ เอ เอส ที วี ก็ดี Blue Sky ก็ดี T-News ฝั่งเราก็มีทั้ง เอเชียอัปเดต พี แอนด์ พี โฟร์ Channel อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเนี่ยแล้วมีอะไรฝั่งนู้นก็มีอะไรสยามไทย โอ้เยอะมากนะครับไอทีวีแบบนี้เยอะมากนะครับแต่จะสังเกตว่าไอทีวีลักษณะรายการทีวีเนี่ยมันเป็นทีวีประเภทข้างใครข้างมัน ข้างใครข้างมันคนดูนี่ก็ดูแบบดูจงรักภักดีแหละครับ นะครับมีความจงรักภักดีกับกับทีวีของตัวเองนะครับไม่เปลี่ยนไปช่องไหนเลยนะเปลี่ยนดูแต่ช่องของตัวเองนะหมุนหรือไม่ก็เปลี่ยนช่องก็เปลี่ยนเฉพาะ ช่องในเครือของตัวเองอ่ะฝั่งนู้นเขาก็ดูกันสามช่องนะครับเขาก็ดู เอ เอส ที วี รู้สึกว่าแต่ตอนนี้รู้สึก Blue Sky เขาจะเรตติ้งเขาจะสูงกว่า เอ เอส ที วี แล้วนะครับก็ไปดูกันที่ Blue Sky หมุนไปที่ Blue ไป เอส ที เอส ที วี แล้วก็หมุนไปที่ T-News ลองคิดดูสิครับคนเราดูกันสามช่องนี้นะครับ ในสมองมันจะเป็นยังไงกลับกันฮะกลับมาปุ๊บปีกเสื้อแดงครับเสื้อแดงนี่ก็ปักหลักเอเชียอัปเดตนี่นะฮะช่องนี้แหละครับ นะครับเปิดช่องนี้แล้วฮะแช่กันทั้งวันแล้วแช่กันจนไอ ไอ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 สำรวจเรตติ้งของ พี เอส ไอ อ่ะออกมาเลยนะฮะว่าเนี่ย ทีวีช่องเนี้ยมีคนดูสูงสุดอ่ะ นะครับแต่ไม่แน่นะอีกหน่อยไอช่องอะไรจีเอ็นวันก็ช่วงนี้เขากำลังดูเรื่องเอ่อโฮโมนนะหนังมีซีรีส์โฮโมนในหนังวัยรุ่นนะผมพูดไปนี่ไม่รู้จักหรอก แต่กำลังจะบอกอีกช่องหนึ่งช่องวัยรุ่นเนี่ยเขาเขากำลังฮิตซีรีส์รักนะวัยรุ่นนะครับแต่ว่าเพื่อไม่ให้เราตกเทรนนะผมขออนุญาตหยิบยกมาให้เราฟังก่อนเวลาลูกหลานเขาแย่งทีวีเราดูใช่ไหมแล้ว เขาไปดูโฮโมโฮโมแล้วเรางงๆนิดหน่อยมันไม่ดู เอ ซี Update อ่ะว่าไป นอกจากเราดู เอ ซี Update เป็นหลักปุ๊บเดี๋ยวว่างเสร็จก็ไป โฟร์ Channel ช่วงหลังนี้ โฟร์ Channel ดังมาก ดังมากนะครับ ผมไปที่ไหนมีแต่คนพูดถึง โฟร์ Channel จริงๆไม่ได้พูดถึง โฟร์ Channel หรอกพูดถึงคนจัดรายการอยู่คนหนึ่งชื่อคุณชัด ที โอ ที ใช่ไหม วันก่อนผมลองไปดูเห็นคนพูดเยอะว่าคุณบกได้เคยฟังหรือเปล่าดูหรือเปล่า โฟร์ Channel อ่ะคุณชัด ที โอ ที โอ้โหด่ามันจริงๆผมเลยแวบเข้าไปในอินเทอร์เน็ตดูซะหน่อยอืม เข้าใจ นะครับเข้าใจเลยแต่ว่าเอาไปว่าอารมณ์ประมาณนี้แหละ เพื่อจะบอกว่าตอนนี้สถานการณ์เนี่ย พวกที่เรียกว่าอะไรฮะแฟนพันธุ์แท้แล้วกัน เป็นแฟนพันธุ์แท้เหลืองแดงเลยทำนองนี้นะ เขาก็ดูทีวีของกลุ่มใครกลุ่มมันไม่ข้ามไปดูแล้ว ไอ้คนไม่ใช่ไม่ใช่เสื้อแดงมาดูรายการผมนี่ดูช่องนี้ก็มีไม่มากแล้วผมว่าไม่มีอ่ะ มีน้อยอ่ะไม่ใช่ถึงขนาดไม่มีแต่มันน้อยมากนะฮะ แม้แต่รายการอย่างเงี้ยรายการประชาชน สามจุดศูนย์ รายการเนี้ยอาจจะมีคนที่ไม่ใช่แดงมาดูบ้างนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าไม่มากแล้วฮะ เพราะตามหลักแล้วเนี่ยเขาก็จะไปดูช่องอะไรที่มันไปไปอยู่ห้องช่องกลางๆหรือบางทีก็หลีกเล้นไปเลย ปรากฏการณ์ประเภทเหลืองแดงทีวีจอเหลืองจอแดงเนี่ยนะครับ มันก็สามารถดึงดูดคนจำนวนหนึ่งที่เป็นแฟนคลับเนี่ย ให้อยู่ใน อยู่ในช่องของตัวเองได้ แต่ว่า หากเรามองไปไกลๆในอนาคตเนี่ยทีวีเนี่ย มันมันมีสีขนาดนั้นเนี่ยไม่ไหวหรอกครับ นะครับมันอาจจะมีอยู่บ้างแต่ว่ามันจะลบโอ้โหเรียกว่าดุเดือดเลือดพล่านขนาดนี้เปิดมาดีโอ้โหอย่างกับทำสงครามนะครับใส่กันใส่กันนัวนะครับ <laughs> ผมนี่เปิดผมเป็นคนดูทีวีถ้าเวลาปกติไม่ค่อยดูทีวีนะแต่เวลาถ้าเปิดทีวีปุ๊บเนี่ยผมจะดูเวลาประเมินสถานการณ์ประเมินข่าวเนี่ยผมจะเป็นต้องเปิดทีวีแล้วก็เปิดทุกช่องนะไล่หมุนไปหมุนมาเนี่ยนะครับ เอ่อโอ้โหมันเหมือนหนังสงครามเลยนะแต่ว่ามันไม่ได้ยิงกระสุนใส่กันอะแต่มันยิงเรียกอะไรการต่อสู้ใส่กันเนี่ยผ่านไอ้ไอ้ถ้อยคำในในรายการทีวีทั้งจอเหลืองจอแดงเนี่ยลอกกันเต็มที่นะครับ จริงๆแล้วผมสนใจ ช่อง ช่องทีวีอย่างเช่น Blue Sky เอ้ยไม่ใช่ Blue Sky ไอ้ไทยสปริงสปริงนิว คือผมอยากจะเห็นใจผมเนี่ยผมผมมานั่งดูโอเคแล้วเราก็มีทีวีจอแดงมีทีวีจอเอ๊ะเราขาดอะไร ดูแล้วมันก็ยังรู้สึกขาดขาดอยู่ ไอ้สิ่งที่ขาดไปเนี่ยผมเชื่อมันคือพื้นที่ตรงกลางที่ทุกสีเนี่ยมันจะสามารถมาพูดกันได้ ไปดูฟรีทีวีฟรีทีวีก็เลิกแล้วไม่กล้า ไม่กล้าเอาข้อข่าวสารของแต่ละฝ่ายเนี่ยออกมาเคลื่อนไหวกันมามามาเผยแพร่ไม่กล้าแล้วฮะข่าวน้อยมากพื้นที่ถกเถียงทางการเมืองแทบไม่มี แทบไม่มี นะครับถ้าไปดูจะมีหน่อยเดียวก็มีอยู่ช่องไอ้เนี่ยไทย พี บี เอส มีรายการเถียงให้รู้เรื่องอะรายการเถียงให้รู้เรื่องนี้ก็ก็เอาสองฝ่ายมาเจอกัน แต่ก็มีอยู่รายการเดียวแล้วฮะ นะครับตอบจมตอบโจทย์นี่ก็ไปเปิงแล้วเสียบุคลิกไปเรียบร้อยแล้วที่ทำกันอยู่ก็ ไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิมนะครับไม่เหมือนเดิมแล้ว ทีนี้ก็เอาดูฟรีทีวีเปิดดูฟรีทีทั้งหมดแล้วมันก็ไม่มีอะไรแล้วอะมันไม่ได้เป็นทีวีที่มัน มีความกล้าหาญพอหรือมีนวัตกรรมเพียงพอที่จะ ทำให้ทุกคนในสังคมเนี่ยสามารถพูดคุยทางการเมืองได้อย่างสร้างสรรค์ เขาก็ไม่กล้าด้วย นะครับพลาดนิดพลาดหน่อยนี่ก็โดนยำเละ นะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็ play safe กันนะเล่น ป้องกันตัวเองไว้โดยที่ไม่ไม่ออกมา นำเสนอประเด็นทางการเมืองแหลมคมขนาดนั้นนะครับ กลับมาที่ รายการทีวีที่ผมมีความคิดว่าอยากจะเห็นอยากจะถ้ามีโอกาสนะครับ ถ้ามีโอกาส ผมอยากทำรายการผมอยากเห็นนะหรือถ้าเป็นไม่ได้ผมอยากทำเลย นะครับ ผมอยากทำรายการทีวีที่มันเป็นทีวีสามสี สามสีเลย ก็มีเหลืองมีแดงใช่ไหมอ่ะ ไอ้พวกไม่เหลืองไม่แดงผมเรียกว่าขาวแล้วกันนะจริงๆมันก็ไม่ถึงขนาดขาวหรอกพวกทั้งเหลืองทั้งแดงเขาก็ไม่เชื่อนะว่ามีพวกสีขาวอยู่ อ่ะแต่ผมเรียกว่าขาวแล้วกันเอาเป็นว่าถ้าเขายังไม่เทค เป็นเหลืองไม่ได้เป็นแดงไม่ได้ นะครับเอาพวกนี้เรียกว่าขาวแล้วกันนะ ทำยังไงมันถึงจะมีทีวีการเมืองสังคมการเมืองถกเถียงกันไอ้เรื่องที่มันเถียงกันดูเดือดคือมันเถียงกันเยอะจริงๆนะตอนเนี้ย มันถกเถียงกันเยอะมีประเด็นคำถามมากมายเลย ในสังคมแต่ว่ามันไม่มีพื้นที่